สวัสดีครับ พี่โอนิติเทพคุณคำโอเคนิติเทพโอเคแฟนคลับครับ คลิปนี้พี่โออยู่ที่โรงภาพยนตร์เมเจอร์สุขุมวิทอยู่ตรงติดกับสถานีรถไฟฟ้าเอกมัยอีกแล้วนะครับ มาเพื่อชมภาพยนตร์อินเดียเรื่อง Dream Girls ภาคสองอ่า Girl ไม่มี S นะครับ G I R L เฉยๆ ที่พี่โอขอบอกว่าในปี สองพันสิบเก้า ที่ Dream Girl ภาคแรกออกฉายนั้น พี่โอไม่ได้ดูนะครับ ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนตัวเองเนี่ยเป็นแก้วเปล่า ไม่มีน้ำอะไรมาเติม ไม่ได้มีการคาดหวังใดๆกับเรื่องนี้ แล้วก็ไม่ได้ชมตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องนี้ด้วยนะครับ ข่าวออกมาว่าก็ประมาณว่า Dream Girl ภาคที่แล้วเนี่ยพุ่งกับราชชันดรยาอะไรเนี่ยแหละ เป็นคู่กำกับคนเดิมเลย และภาคที่แล้วประสบความสำเร็จมากดูในคะแนนนี้พี่โอข้อมูลต่างๆเหล่านี้พี่โอเอาเปิดดูหลังจากที่ชมภาพยนตร์เสร็จแล้วนะครับ เพราะว่าก่อนชมเนี่ยไม่อยากจะได้รับรู้อะไรทั้งนั้น ก็พี่โอแต่สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะสำหรับผู้ที่คิดว่าจะชมหรือจะไม่ชมนะครับ แต่ถ้าใครคิดว่าจะชมแล้วเราเป็นคนชอบหนังอินเดียก็เข้าไปดูได้เลย ก็บอกบอกแค่นี้แหละ ก็ข้อมูลของภาคแรกนั้นทำเงินไปเป็นล้านเหรียญสหรัฐ แล้วก็ทำคะแนนสูงมาก เจ็ดจุดศูนย์ แล้วก็นักแสดงก็คนเดิมด้วยก็คืออายุชมันกูรณาคนนี้แหละ ซึ่งพี่โอไม่รู้มาก่อนว่าเรื่องก่อนหน้านั้นเป็นยังไง รู้จักแต่ Dream Girl ที่เป็น Beyoncé แสดงเป็นเอ่อชีวิตของคนคล้ายๆ Diana Ross อันนั้นเป็นมิวสิคอลของวงดนตรีนะครับ เป็นเรื่องของฝรั่งคนละเรื่องกันเลย ไม่เกี่ยวกันเลย Dream Girl นี่ด้วยโปสเตอร์แล้ว พี่โอก็ไม่ได้พิจารณาโปสเตอร์ใกล้ๆว่ามัน <laughs> ผู้หญิงในรูปนั้นคือคือพระเอกนะครับ พี่โอก็มารู้เอาทีหลังนี่แหละ ก็แต่สำหรับคุณผู้ชมอาจจะยังอยากรู้ว่า Dream Girl เนี่ยมันไม่ได้หมายถึงนางเอก นางเอกคืออรัญญาปานเดนะครับ ไม่ใช่ Dream Girl Dream Girl คือตัวผู้ชายที่ใฝ่ฝันอยากจะมีสิ่งต่างๆที่สมบูรณ์ในชีวิต แล้วเรื่องนี้มันไม่ใช่หนัง แอล จี บี ที มันฟังดูแล้วสับสนมากนะครับ หนังออกเป็นแนวตลกโรแมนติก แล้วก็ดราม่า ซึ่งดราม่าเนี่ยมันมีประเด็นที่สำคัญมากๆในเรื่องนี้ พี่โออยากจะบอกว่าเรื่องนี้มันเต็มไปด้วยความรู้สึกต่างๆ แล้วก็ประเด็นต่างๆ มากมายเกี่ยวกับสังคม เกี่ยวกับความรัก เกี่ยวกับวัฒนธรรมต่างๆของอินเดียนะครับ ซึ่งแต่ละเรื่องที่พี่โอพูดถึงเนี่ยแต่ละเรื่องที่กล่าวมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรักของคนต่างฐานะ ความรักของคนต่างศาสนาที่จริงแล้วมันเป็นเรื่องซีเรียสในอินเดียและเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้ยากมาก แต่ในวงการภาพยนตร์เนี่ยก็พยายามที่จะเอาประเด็นต่างๆเหล่านี้มาละลายพฤติกรรมคนในสังคม ด้วยการทำหนังแบบซีเรียสบ้าง แบบตลกบ้าง เพื่อให้สังคมเข้าใจกันและกัน พี่โอว่านี่เป็นสิ่งที่ดีของหนังอินเดียมากๆนะครับ ก็สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้ใน ไอ เอ็ม ดี บี เนี่ยให้คะแนนประมาณ หกจุดสี่ เต็ม สิบ โดยเฉลี่ย ส่วนในเว็บมะเขือรู้สึกจะได้อยู่ เจ็ดสิบสาม หรือไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าก็อยู่ในระดับที่พอประมาณต่ำกว่าภาคแรก เขาบอกว่าภาคแรกดีกว่า ก็อ่านข้อมูลภาคแรกแล้ว เนี่ย ถ้าเรารู้เรื่องนี้มาก่อน เรารู้อะไรบ้างมาก่อนว่าหนังเรื่องนี้เกี่ยวกับอะไร เราก็ตัดสินใจได้ว่าดูหรือไม่ดูนะครับ สำหรับบางคนที่ไม่ได้ชอบหนังอินเดีย ไม่ได้ชอบ ไม่ได้รู้จัก ไม่ได้สนิทสนม ไม่ได้อยากรู้ หรือว่าเข้าใจวัฒนธรรมของอินเดีย ภาพยนตร์อินเดียเนี่ย ก็อาจจะไม่ชอบหนังแบบนี้ ก็คงไม่ต้องดูนะครับ หรือว่าถ้าอยากจะดูอยากจะลองก็ลองดูใน Netflix ได้นะครับ เรื่องนี้จะมีฉายใน Netflix แต่ว่าพี่โอไม่รู้เหมือนกันว่าภาคแรกมีใน Netflix หรือเปล่า สำหรับคนที่คิดว่าไม่ได้ดูภาคแรกแล้วจะดูภาคนี้รู้เรื่องไหม ก็รู้เรื่องนะครับ พี่โอเองก็รู้เรื่อง แล้วพอ เรื่องนี้มันก็เหมือนเป็นเรื่องที่จบสมบูรณ์ในตัวมันเนี่ย แล้วพอมาดูข้อมูลปรากฏว่าเรื่องนี้มีภาคแรก ซึ่งผู้กำกับคนเดิม พระเอกคนเดิม เพื่อนพระเอกคนเดิม ก็ยิ่งงงเข้าไปใหญ่ว่าเรื่องภาคที่แล้วมัน มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร <laughs> ก็ ใน ในข้อมูลก็ไม่ได้บอกว่าภาคนี้ต่อจากภาคแรกหรือเปล่า แต่ดูรู้เรื่องนะครับ พระเอกคือเอา เอาเรื่องย่อๆก่อนก็แล้วกัน เขามีความ รักที่ รักกับผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งผู้หญิงคนนี้ฐานะทางบ้านรวยมาก ซึ่งชื่อ ปี เอ่อ ปานีปาอะไรจำไม่ได้แล้วในเรื่องออกไปแป๊บเดียว ออกจากโรงแป๊บเดียวก็ลืมแล้วนะครับ ก็ เขาเรียกสินสอด อันนี้เป็นฝ่ายผู้ชายขอผู้หญิงแล้วต้องจ่ายสินสอด บางทีก็งงกับวัฒนธรรมอินเดียนะ ใครขอใครคนนั้นก็จ่ายสินสอดกันแล้วกัน ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนนะครับ ต้องการเงิน ห้าล้าน พระเอกก็ไม่มี แล้วเขาก็ยื่นคำขาดว่าต้องพ่อผู้หญิงยื่นคำขาดต้องหามาภายใน หก เดือน แล้วพระเอกก็ว่าชนชั้นกลางจะไปหาจากไหน แล้ววิธีการหาเงิน เนี่ยมันมีวิธีง่ายสำหรับผู้ชายอยู่ ซึ่ง พี่โอเองเคยอยู่วงการนี้นะครับ เคยอยู่ผับบาร์คาราโอเกะ อยู่วงการผู้ชายที่ขายเรือนร่าง <laughs> คือก็ หากินกับ แหล่งเริงรมย์สถานบันเทิงอะไร แบบเนี้ย บางทีอาจจะต้องอุทิศตัวเอง หรืออาจจะต้องแต่งหญิง อาจจะต้อง อาจจะต้องยก เอ่อ หาเงินจากผู้ชายด้วยกัน อ่า ประมาณนี้ พี่โอ พี่โอเคยเจอคนที่อยู่ในสังคมแบบนี้ พี่โอเข้าใจดีและเห็นว่ามันไม่ใช่เรื่องตลก แต่หนังเรื่องนี้อยากจะทำให้เป็นเรื่องตลก ซึ่งเขาตั้งใจที่จะแฝงสาระสำคัญอื่นๆ ให้คนเห็นเป็นเปลือกนอกว่าเรื่องนี้มันตลกอย่างนั้นตลกอย่างนี้ ถ้าดูเพื่อความบันเทิงก็ดูได้ แต่ว่าถ้าดูแล้วได้ สิ่งที่เขาต้องการนำเสนออย่างพี่โอเนี่ยได้หลายๆอย่างนอกเหนือจากความตลกเต็มไปหมดนะครับ ก็ คนประเภทนี้เป็นคนที่มีจริงในสังคม พี่โอยังเคยเจอผู้ชายบางคนนะเขาต้องการเงินเพื่อที่จะไปเลี้ยงดูครอบครัวเลี้ยงดูแฟนของเขาซึ่งเป็นผู้หญิงและบางมีลูกด้วยกันด้วยเขาก็หาเงินจากการ อุทิศตัวให้ผู้ชายด้วยกันซึ่งเรื่องแบบนี้เป็นเรื่องที่ ที่จริงแล้วมันควรจะดราม่านะแต่ถ้าเอาดราม่ามาขายในหนังแบบนี้ใครจะไปดูคนก็จะไม่เข้าใจถึงเรื่องราวแบบนี้นะครับอีกประเด็นหนึ่งก็คือ ความแตกต่างระหว่าง ศาสนาคนต่างศาสนาจะรักกันไม่ได้ ในความเป็นจริงแต่ในหนังเนี่ย เขาก็จะพยายามทำให้คนเข้าใจกันต่างศาสนาต่างฐานะและอีกประเด็นหนึ่งที่หนังเรื่องนี้เอามานำเสนอเป็นเรื่องตลกซึ่งตลกบางทีมันอาจจะดูเป็นตลกบูลลี่นะแต่ว่ามันแฝงสาระสำคัญมากๆคือเรื่องของ แอล จี บี ที บางศาสนาเนี่ยไม่ยอมรับ แอล จี บี ที ไม่นอกจากไม่ยอมรับแอลกอฮอล์ไม่ยอมรับเอ่อ อะไรอะ เรื่องทางเพศเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะครับพี่โอ พยายามจะหาคำที่มันค่อนข้างผ่อนคลายซึ่งบางคนเนี่ยดูหนังดูแต่เปลือกดูว่ามันเป็นหนังตลกไร้สาระตลกเลอะเทอะซึ่งจริงๆเรื่องนี้เขาตั้งใจทำให้มันดูเป็นตลกเลอะเทอะผู้ชายแต่งหญิงโดยที่คนรอบข้างจับไม่ได้ คนที่รู้มีแค่พ่อกับเพื่อนเท่านั้น แต่คนรอบข้างไม่รู้เรื่องเลยอันนี้อันนี้มันเป็นตลกที่เกินจริงแล้ว ซึ่งหนังตั้งใจที่จะทำให้มันเกินจริงนะครับเพื่อที่จะให้คนดูทั่วไปที่มาแสวงหาความบันเทิงเนี่ย ก็ได้รับความบันเทิงตามความต้องการแต่คนที่ไม่ได้ คนที่รู้ว่ามันมีอะไรดีๆซ่อนอยู่ในนั้นถึงจะได้เองนะครับแล้วแต่ว่าคุณผู้ชมจะเป็น คนดูหนังแบบไหนแต่พี่โอได้ทั้งสามประเด็นได้ทั้ง ชีวิต ของคนต่างระดับเนี่ย คนระดับล่างมันต้องปากกัดตีนถีบต้องทำทุกวิถีทางเพื่อประสบความสำเร็จและเมื่อไปถึงจุดนั้นแล้วก็จะเห็นว่าสิ่งที่ทำมาทั้งหมดนั้นบางที เงินมันไม่ใช่เรื่องสำคัญเลยเงินซื้อใจคนได้แล้วเงินทำให้เห็นว่า สิ่งต่างๆสิ่งที่จะต้องใช้เงินนั้นซื้อเนี่ยควรค่ากับเงินก้อนนั้นไหม อันนี้พี่โอได้ตรงส่วนนี้นะครับแล้วเรื่อง เรื่องครอบครัวเนี่ยสำคัญมากการยอมรับซึ่งกันและกันไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนที่มี เพศสภาพหรือวิถีเพศหรือมีรสนิยมอย่างไร อันนี้ก็เป็นสิ่งดีตอนแรกพี่โอดูเรื่องนี้มันไม่เรื่องแต่เรื่องนี้ไม่ได้เป็น แอล จี บี ที นะแต่ว่ากล่าวถึงประเด็นนี้ค่อนข้างชัดนะครับเรื่องเงินเรื่องศาสนาเรื่องฐานะ ทำให้คนมีปัญหา และประเทศอินเดียเนี่ยเป็นประเทศที่มีความแตกต่างทางวัฒนธรรม ทางศาสนา ทางภาษา ทางอะไรค่อนข้างมาก เพราะฉะนั้นเขาจะทำเรื่องแบบนี้ได้โดดเด่นกว่าประเทศอื่น แล้วก็ทำได้มาหลายเรื่องแล้ว คะแนนสำหรับพี่โอ คือ ตัวพี่โอเองเห็นว่าถ้าหนังเรื่องนี้ทำเป็นหนังที่มันซีเรียสจริงจังกว่านี้ แต่ก็อาจจะไม่ค่อยมีคนดูหรอก อาจจะ ได้ใจคนมากกว่านี้ก็ได้นะครับ แต่เรื่องนี้ <laughs> ทำแบบตลก ซึ่งพี่โอก็ดูไม่ออกว่าหนังประสบความสำเร็จ ที่อินเดียหรือที่อื่นๆในโลกหรือเปล่า แต่ในประเทศไทยเรื่องนี้ค่อนข้างเงียบนะครับ ก็ถ้าอย่างเรื่องที่แล้วที่เราดู โอ เอ็ม จี เนี่ย อันนั้นทำแบบซีเรียส คนก็ไม่ดู กล่าวถึงประเด็นแรง เรื่องนี้ทำแบบตลก คนก็ไม่ดู ก็คงเป็นเพราะว่าประเด็นที่หนังนำเสนอเนี่ย มันเป็นประเด็นที่ ไม่อยู่ในความสนใจของคน ก็คงจะต้องหาวิธีอื่นถ้าจะนำเสนอประเด็นนี้นะครับ เรื่อง พี เค เคยทำได้ที่เกี่ยวกับความแตกต่างของชนชั้นศาสนาเนี่ยเคยทำได้ เรื่องอื่นๆหลายๆเรื่องก็เคยทำได้ แต่เรื่องนี้ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไป ไม่รู้ว่าจะมี Dream Girl ภาคสามหรือเปล่านะครับ ก็ดีใจที่ได้ดูหนังเรื่องนี้ ก็หลายๆคนอาจจะคิดว่าตลก เลอะเทอะไปหน่อย แต่ถ้าพิจารณาจริงๆแล้วมีอะไรดีๆในนั้นซ่อนอยู่ แล้วก็จบแบบ มีความสุขด้วย อันนี้ต้องขอสปอยนะครับ ก็ถ้าพี่โอพูดอะไรผิดพลาดขาดตกบกพร่องผิดพลาดตะกุกตะกักยังไงก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ เพราะว่าคลิปนี้ได้ความรู้สึกสดๆที่ออกจากโรงมาก็พูดเลยนะครับ ขอบคุณบอลิวูดบางกอกและเมเจอร์สุขุมวิทที่ให้พี่โอ ชมแล้วก็มารีวิวเรื่องนี้ก็หนังเพิ่งจะเข้าฉายเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมนะครับ สัปดาห์หน้าสัปดาห์วันที่ เจ็ด ก็จะเป็นเรื่องจ่าหวานและซารุกข่าน เรื่องนี้มีพูดถึงซารุกด้วยนะครับ แต่เป็นซารุก ในเรื่องก็ ไปดูเอาเองแล้วกันว่าจะชอบหรือไม่ชอบ แต่ขอบอกว่าคนที่ไม่ชอบหนังอินเดียไม่เข้าใจวัฒนธรรมอินเดียก็ไม่ต้องมาดูนะครับ รอดู Netflix แล้วค่อยพิจารณาในนั้นก็ได้แต่ถ้าคนที่ดูหนังอินเดียเป็นประจำอยู่แล้ว ชอบหนังแนว rom-com ดราม่าของอินเดียอยู่แล้ว พี่โอเชื่อว่าจะเข้าใจเรื่องนี้และอาจจะชอบได้ง่ายๆครับ ในส่วนของ musical ก็มีเพลงฮิตเพลงดีเพลงเพราะเยอะมาก พบกันในคลิปอื่นๆ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ